สวัสดีค่ะ ปรางปรางทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าปรางมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับผิวค่ะ มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้พบกับตัวนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือวิตามินผิวปรางค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ย ปางบอกเลยค่ะว่าต้องเจอตัวนี้ค่ะ ตัวปังตัวเด็ดของปางนะคะ และรสชาติเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยค่ะทุกคนค่ะ มีทั้งหมดสองรสชาตินะคะ นี่ค่ะคือวิตามินซีสดรสส้มนะคะ ตัวเด็ดตัวปังของปางค่ะ และตัวนี้ค่ะคือคอลลาเจนโกโก้นะคะ ปังชอบมากอยากให้ทุกคนได้ลองกินดูนะคะ มันไม่ใช่แค่รสชาติอร่อย แต่ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสขาวสีผิวสม่ำเสมอปังอยากแนะนำมากๆ และในตอนนี้นะคะมีโปรดีๆจะมอบให้นะคะ จากปกติเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะเพียงหนึ่งกระปุกรับไปเลยนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ และถ้าซื้อสองกระปุกนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่พอค่ะ รับไปเลยห้ากระปุก เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่ง